สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าเตารีดของยี่ห้อ Tefal นะครับ ได้เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดสายท่อน้ำนะครับ และตัวบอร์ดด้านในของตัวเครื่องนะครับสำหรับท่านใดที่จะซื้อไปเปลี่ยนเองนะครับ ว่ามีวิธีการเปลี่ยน อะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเปลี่ยนของเตารีดรุ่นนี้ก่อนนะครับ ดูสภาพของฮีเตอร์นะครับ ที่ลูกค้าให้มาเปลี่ยนตัวนี้หลุดออกแล้วนะครับ ด้านในเป็นคราบตะกันเยอะเลยนะครับ ตัวนี้ไม่สามารถติดกาวติดอะไรได้นะครับ ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันตราย เตารีดรุ่นนี้นะครับ เวลาเปลี่ยนในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับ แกะน็อตแค่3ตัวนะครับ นำตัวโครงด้านบนออกก่อนนะครับ ด้านหน้าเครื่องนะครับ น็อตหน้าเตา1ตัวนะครับ แล้วก็น็อตท้ายเครื่องนะครับ2ตัวนะครับ ตัวล่างสุดนะครับ และนำในส่วนของตัวโครงมือจับด้านบนออกนะครับ ก็จะสามารถถอดในส่วนของตัวฮีเตอร์ออกได้เลยนะครับ ถ้าเราทำการสั่งซื้อในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตามานะครับ ก็จะได้กล่องมาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้คือฮีเตอร์ตัวใหม่นะครับ เวลาเปลี่ยนในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตานะครับ ตัวนี้เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็ให้นำในส่วนของตัวขาฮีเตอร์4ขานี้นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับ ตรงรูนะครับ กดให้แน่นนะครับ จากนั้นทำการขันน็อตนะครับ ใส่ในส่วนของตัวพลาสติกนะครับ และทำการยึดน็อตตรงท้ายอีก2ตัวนะครับ เป็นอันเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าเตาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตัวเตารีด Tefal อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการเปลี่ยนในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ สภาพสายท่อน้ำไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ก่อนตัวนี้เห็นทองแดงเลยนะครับ ด้านใน แต่ว่าตัวนี้บอร์ดพังไปด้วยนะครับ เพราะว่าสายมันซัดกันนะครับ เดี๋ยวจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวสายท่อน้ำตัวนี้ ออกจากวงจร และเปลี่ยนในส่วนของตัวแผงควบคุม เดี๋ยวนำในส่วนของตัวพลาสติกปิดหัวน็อตออกก่อนนะครับ ด้านหน้า ขันน็อตหนึ่งตัวนะครับ ตรงท้ายเครื่องนะครับ มีน็อต2ตัวนะครับ ด้างสุดเลยนะครับ นำหน้าเตาออกก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดสายท่อน้ำก็คือชุดนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าเตานะครับ เราก็ถอด เหมือนกับตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้หน้าเตาลูกค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะสายท่อน้ำนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดในส่วนของตัวด้านบนก่อนนะครับ เพราะเศษผ้าเยอะนะครับ อะไหล่ชิ้นนี้นะครับ ก็คือในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ บริษัทก็จะแถมในส่วนของตัวโครงหน้าให้ด้วยนะครับ ขายยกชุดนะครับ ไม่มีแยกขายนะครับ ตัวนี้คือฮิตเตอร์นะครับ ที่เราไปปัดฝุ่นออกนะครับ เราก็จะใส่ในส่วนของตัวฮิตเตอร์นะครับ ใส่ในส่วนของตัวขาฮิตเตอร์เข้าไปก่อนนะครับ จะทำการยึดน็อตนะครับ ด้านหน้า1ตัว ยึดน็อตด้านหลัง2ตัวนะครับ ใส่ในส่วนของตัวโครงพลาสติกนะครับ จากนั้นเราก็จะถอดในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ผมจะพามาถอดในส่วนของตัวเครื่องนะครับ มีน็อตทั้งหมด6ตัวนะครับ นำในส่วนของตัวโครงฐานเครื่องออกนะครับ ตัวนี้ผมจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัว แผงควบคุมนะครับ ก็คือตัวบอร์ด แล้วก็สายท่อน้ำนะครับ เดี๋ยวถอดในส่วนของตัวสาย ไฟ ออกก่อนนะครับ ถอดในส่วนของตัวสายท่อน้ำออกด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ เดี๋ยวดึงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วดึงท่อถอยหลังนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ตัวนี้คือบอร์ดตัวใหม่นะครับ เวลาสั่งซื้อบอร์ดตัวใหม่นะครับ จะมาพร้อมกับสาย AC นะครับ ใส่บอร์ดตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ใส่ตัวสายเซ็นเซอร์ด้านข้างนะครับ ใส่สายไฟมาเลี้ยงในส่วนตัวคอยวาล์วนะครับ ทำการจัดสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ ใส่สายแพรนะครับ ใส่สายกาวนะครับ ในส่วนตัวโครงร่างนะครับ การยึดน็อตอีก6ตัวนะครับ เป็นอันเปลี่ยนในส่วนของตัวสายท่อน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ เผื่อท่านใดคิดจะเปลี่ยนเองนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ